ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รัฐธรรมนูญก็ขยับขึ้นนะครับ จะจับกระแสใช่ไหมจะจับกระแสรัฐธรรมนูญ
ใช่ ใช่ มัน จับอะไรจับอะไรได้ไหม
แสดงว่าเชื่อว่ามีกระแส
ไม่เชื่อจับไม่ได้
จับไม่ได้สักที
จับไม่ได้
นะครับแต่อย่างน้อยก็ควรจะภูมิใจนะครับ ว่าเราก้าวสู่ส่วนที่3ของโรดแมพแล้วไม่รู้ว่าโรดแมพจะสิ้นสุดที่ไหน แต่ว่า
โรดแมพเนี่ยนะอาจารย์มันมาตั้งแต่2475แล้วนะโรดแมพการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ก็ อย่างน้อยก็เห็นนะครับว่ามันมีการขยับนิดหน่อยนะครับ ก็คือรัฐธรรมนูญเสร็จนะครับ สภาปฏิรูปก็หมดหน้าที่
เสร็จ
นะครับก็คือหลังจากโหวตนี่เสร็จใช่ไหมครับ
สนชก็เสร็จ รัฐบาลเสร็จไหม
อันนี้เขาเพิ่งต่ออายุไปนะครับ เพิ่งเอาอาจารย์สมคิดเข้ามาที่เราคุยกันไปนะครับ
อ๋อ
นี่ก็
แซวแซวเล่นแซวเล่นนะไม่มีใครเสร็จฮะ
ลอง แซวเล่นนะครับ ทีนี้ มีคนเขาแซวกลับด้วยนะครับ
อ่า
อันนี้แซวหรือจริงไม่รู้เพราะบางครั้งนายกรัฐมนตรีเราก็เป็นคนตลกนะครับ
เอ๊ะตกลงเดี๋ยวผมไปแข่งกับอุดมแต้หรือเปล่าเนี่ย
พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับย้ำนะครับห้ามหลายๆเรื่องนะครับ ก็ถามว่า มีกรณี นักวิชาการนะครับ16สถาบันล่ารายชื่อคัดค้านคสช.นะครับไม่ให้เปิดเวทีเสวนาวิชาการนะครับพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การเมืองให้เป็นวิชาการนะครับเวลามาพูดก็เป็นการเมืองทุกทีไม่เคยห้ามนะครับเพียงแต่บอกว่าทุกกลุ่มถ้าจะจัดประชุมหรือสัมมนาเนี่ยนะครับให้ขอการอนุมัติเข้ามา เหรอฮะ
อ้าว
เหรอฮะต้องขออนุมัติด้วยนะครับ
อ้าว ผมขออนุญาตชี้แจงก่อนนะอาจารย์นะว่ารายการนี้เป็นรายการวิชาการ
เหรอฮะ
ครับ
ผมนึกว่าเราเป็นรายการตลกธรรมดาไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งวิชาการและการเมือง
ไม่ใช่ เราเป็นวิชาการกันแล้วกัน
นะครับ
ณตอนนี้
ยังมีบางคนคิดว่าเราเป็นรายการ
และไม่ใช่การสัมมนาไม่งั้นเราต้องขออนุญาตนะเพราะเรานั่งคุยกันสองคน
ครับ ครับทีนี้เขาก็บอกนะครับว่าคุณประยุทธ์บอกว่าเราไม่ได้ทะเลาะกับใครนะครับเป็นถึงครูอาจารย์บอกว่าพอห้ามอย่างนี้แล้วจะสอนเด็กนักเรียนอย่างไรนะครับอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับส่วนอีก
ผมว่าเด็กนักเรียนก็สับสนแล้วนะ
ครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดเร็วๆนี้ก็คือ ไม่อยากให้นักการเมืองออกมารณรงค์คัดค้านนะครับอันนี้ก็เป็น
ผมก็ต้องขออนุญาตชี้แจงว่าผมไม่ใช่นักการเมืองแล้วผมมาขายกาแฟ
อีกประเด็นหนึ่ง ครับ เป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวขออนุญาตหรือยังฮะ
ไม่ขอขายก๋วยเตี๋ยวได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการการค้าเรียบร้อยอย่ายุ่งกับผม
ครับผม โอเคครับทีนี้มาจับกระแสรัฐธรรมนูญนะครับตอนนี้ให้ขออนุญาต
เอารัฐธรรมนูญเอาเนื้อหาสาระหน่อย
แถมเรื่อง ไทม์ไลน์นิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์คืออะไรนะครับ
อ่า
ก็คือเขายกร่างกันเสร็จแล้วรู้ไหม นะครับเขายกร่างเสร็จแล้วนะครับ
รู้
ก็ตอนนี้ส่งให้สภาปฏิรูปนะครับ รอสภาปฏิรูปลงมติว่าจะเอาหรือไม่เอาเนี่ยนะครับ ตอนนี้วันที่สำคัญก็คือวันที่6กันยา
อาจารย์พูดเพราะๆหน่อยได้ไหม
ครับ
จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
อ๋อจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
จะเอาหรือไม่เอาเนี่ยมันตลกอ่ะนะ
แล้วก็พูดแบบชาวบ้าน นะครับ จะเอาอะไรกับคนขี่มอเตอร์ไซค์กับคนขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
จะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
โอเค ครับ จากนั้นมากกต.ที่รักของเราก็จะจัดพิมพ์และเผยแพร่ร่างนะครับ
อืม อ่า
ร่างนี้แล้วก็จะไปทำมติประชามติ
เดี๋ยวอันเนี้ยผมไม่เข้าใจอาจารย์เดี๋ยว
ครับ
ก่อนถึงประชามติเนี่ย
วันที่ 10 มกรา
ผมไม่เข้าใจว่า ขณะนี้เนี่ยมันมีการร่างเสร็จแล้ว
ครับ
ไปที่สภาปฏิรูป
ครับ
แล้วสภาปฏิรูปก็จะต้องอนุมัติภายในอะไร6 กันยา
ครับ
แล้วทำไมจะต้อง กว่าจะ6 กันยาถึง30 พฤศจิกาเนี่ยที่ก็จะพิมพ์เนี่ย
ครับ
เออ
ทำไมฮะ
แล้วอาจารย์ไม่สงสัยหรอว่า ตกลงเราในฐานะสองคนอาจารย์มีสิทธิ์ลงประชามติถูกป่ะ
ครับ
อาจารย์ผมก็มีสิทธิ์ถูกป่ะ
ครับ
เราจะเอาไม่ใช่เอาไม่เอารับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกป่ะ
ครับ
แล้วทำไมเราต้องรอตั้งแต่6 กันยาถึง30 พฤศจิกากว่าจะได้อ่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อ๋อ เอ๊ะเวลาหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาพิมพ์วันเดียวเสร็จไหมฮะ
เออเอาเขาพิมพ์แล้วใช่ไหม
เนี่ยมติชนเขาก็พิมพ์แจกฟรีไปเมื่อ 2 วันก่อนเนี่ย
เออ แล้วทำไมอ่ะ
เขาพิมพ์วันเดียวอะฮะ
ไม่ที่ผมจะถามเนี่ยแล้วอาจารย์อ่านยัง
ทำไม อ่านแล้วบ้างนะครับ
มติชนเนี่ยนะแกประหยัดหน้ามากเลยดูดิ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอาจารย์เห็นใจคนอายุ54หน่อยมัน
แต่ว่า
จะอ่านออกที่ไหน
มันดีสำหรับคน มันดีสำหรับคนหนุ่มอย่างผมฮะ
อ๋อ
มันบาง
เหรอ
นะครับนิดเดียวพกไปไหนก็ได้
โอเค อ๋อ
นะครับคือไม่งั้นพอมาเป็นเล่มแล้วมันถอดใจอะฮะ
นะ แล้วอาจารย์งั้นผมถามอาจารย์เนี่ยแล้วอาจารย์รับไม่รับอะไรตรงไหน
นะครับ ครับ ผมไม่รับฮะ
ทำไมอ่ะไม่รับหนังสือพิมพ์หรือไม่รับรัฐธรรมนูญ
ฮะ ไม่ใช่ ไม่รับรัฐธรรมนูญแต่ว่าคำถามที่
เออ
มันก็ยังกวนใจอยู่ว่าถ้าผมไม่รับผมจะเสนออะไร
นี่ไง นี่คำถามที่ผมกวนใจก็คือว่าคุณเห็นชอบกันผมไม่ว่านี่คือกระบวนการ
อ่า ครับ อ่า
เสร็จแล้วเราไม่มีสิทธิ์บอกเลยใช่ไหมว่า เพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีกี่ร้อยมาตรานะอาจารย์แต่ถ้าให้บอกว่ารับไม่รับอะไร
ครับ อ่า
รับไม่รับทั้งฉบับถูกป่ะแต่อาจารย์อาจจะชอบบอกว่าเอ้ยมาตรานี้ดี
ครับ
ปกป้องสิทธิเสรีภาพมาตรานี้ไม่ดีมันมาคุม
อ๋อ พี่กะให้ว่าเหมือนเมนู MK เลยใช่ไหมคือแบบ
ถูกต้อง
คลิก
ถูกต้อง
ทุกมาตราเลยเหรอ
อาจารย์มากินก๋วยเตี๋ยวร้านผมเนี่ย
ครับ
บางวันอาจารย์กินเกาเหลาบางวันอาจารย์กินเส้นเล็กบางวันอาจารย์กินเส้นใหญ่
ครับ ครับ ครับบางวันจะกินเส้นใหญ่ไม่มีด้วย
ไม่มี ใช่ไหมในเนี้ย
อ่ะ
ผมเป็นประชาชนคนไทยเนี่ยผมอาจจะเห็นด้วยบางเรื่องไม่เห็นด้วยบางเรื่อง
อืม
ที่เมืองนอกเนี่ยเวลาเขาจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะให้ดูนะ proposition นี้มาตรานี้
แต่อันนั้นมันแก้รัฐธรรมนูญไงพี่อันนี้รัฐธรรมนูญที่ผมยังไม่ได้ร่างเลยซ้ำ
ก็นั่นน่ะสิ
<laughs> แค่นี้
ทำไมอันนี้ผมถึงถามอาจารย์ผมถามอาจารย์แบบเล่นๆเลยนะ
อ่าอืม
แล้วก็อยากจะเสนออาจารย์บวรศักดิ์ด้วยเพราะอาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าห้ามอาจารย์ไปดูในรายละเอียด
ครับ
อาจารย์ต้องดูอันเนี้ยเป็นนางงาม
ครับ นะฮะ
พิมพ์สวยไหมพิมพ์สวยไหม
ขอเช็ด ขอเช็ดขอเช็ดแว่นแป๊บ
นางงาม
<laughs> จะดูนางงาม
ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย
โอ้โห
ในรายละเอียดเนี่ยในรายละเอียดระหว่างบรรทัดและในบรรทัดเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีอะไรอยู่บ้างเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์ดูเลยเหรอ
คือเรามีสิทธิ์ดูแต่เราไม่มีสิทธิ์ให้ความเห็นไงฮะเพราะว่าเขามันพ้นเวลาให้ความเห็นไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เพียงว่าสวยหรือไม่สวย
ครับ
เออ
แต่ว่าที่ผมถามเนี่ยมันไปไกลกว่านั้นอีกหน่อยพี่
เออ อ่า
คือถ้าสมมุติว่าสมมติผมอยู่ในฝ่ายที่ผมไม่รับเนี่ย
อ่า
ผมจะทำอะไรได้เช่น
นั่น
ผมบอกว่าผมไม่รับกลับไปใช้รัฐธรรมนูญอื่นได้ไหมหรือถ้าไม่รับเนี่ยควรจะร่างใหม่อย่างไรใครควรจะมีสิทธิ์ร่างใครควรจะมีสิทธิ์เกี่ยวข้องเงี้ยมันไม่มีอยู่ในประชามติเลยไง
ผม คือถ้าถามผมผมก็ไม่รับอยู่แล้วล่ะในรายละเอียดบางเรื่องที่เราไม่เห็นด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
อ่า ครับ
ผมไม่ชอบคำนี้นะที่เขาบอกว่าเสียของเสียของเนี่ยแต่ผมมีว่าเราเสียเวลาประเทศเราเสียเวลาไปมากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้ผมถามถ้าให้ผม
อ่า อ่า
มีโอกาสในทางวิชาการ
ครับ
และไม่ใช่นักการเมืองเป็นประชาชนธรรมดาเพราะเราต้องมีเงื่อนไขนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจับเรา
ครับ ครับ ครับ
บอกท่านประยุทธ์เนี่ยไอ้รัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยที่ร่างมาเนี่ย ทำไมไม่ให้ประชาชนได้ออกความคิดเห็นในเชิงประชาพิจารณ์แบบรัฐธรรมนูญ 40 สักรอบหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วจะเอา มาตรา 44 แก้ได้แม้กระทั่งคำว่ารากหญ้าเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นมาตรา 44 ก็ออกมาได้ว่าไปประชาพิจารณ์ไปฟังความเห็นให้หมดแก้ไขอะไรก็เอามาแก้กันอีกรอบเสร็จแล้วเอาไปทำประชามติไม่ได้หรอ
อืม
หาทางออกให้
ครับสำหรับผมคิดว่าควรจะร่างใหม่ ในมุมผมไม่ใช่ไปหยิบฉบับเก่าด้วยซ้ำ
อ้าว ก็ แต่นี่ก็คือให้ผมให้อาจารย์ออกทางออกไงสมมติอาจารย์บอกว่าร่างใหม่แล้วก็สมมติ
อ่า แต่ว่าต้องร่างใหม่แบบที่เอาคู่ขัดแย้งมานั่งร่างด้วยกันเหมือนเหตุการณ์หลังสงครามกลางเมืองเลย
นี่คือการมีส่วนร่วม
คือเอาคู่ขัดแย้งมานั่งไม่ใช่ตอนนี้มีแต่คนกลางมานั่งมโนมานั่งมโนเองที่ต่างว่ากลางก็คือ
ถูก กลาง อ่า
มานั่งมโนเองว่าฝ่ายไหนควรจะคิดยังไง
ใช่
จริงๆมันต้องเอาฝ่ายที่เขาทะเลาะกันเนี่ยเพราะว่าปัจจุบัน
เสร็จแล้วเขายังให้มโนว่านี่เป็นนางสาวไทยด้วยนะ
คือตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับฝ่ายกับที่เกิดบี้กันแทบตายเมื่อปี2ปีที่แล้วเนี่ย
อ่า
ขานรับไปในทางเดียวกันว่าไม่เอาเนี่ย
ก็ใช่สิเพราะมันไม่มีส่วนร่วม
นะครับสังคมไม่เคยปรองดองกันได้ขนาดนี้เลย
ไม่ ไม่มีส่วนร่วมมันแต่ปัญหาก็คือมันจะไม่ปรองดองอาจารย์
นะครับ ครับ
มันก็จะกลายเป็นการเผชิญหน้า
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดวิกฤตไม่ใช่วิกฤตรัฐธรรมนูญแต่วิกฤตศรัทธาของระบบ
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่มีทางออกอีกไปเผชิญหน้าบนถนนอีกเหรอ
แต่ว่ามันก้าวหน้าไงเพราะมันทำให้เกิดศัตรูร่วมคนใหม่ ครับก็ยังไม่รู้นะครับยังสถานการณ์อึมครึมอยู่กับร่างรัฐธรรมนูญนะครับอย่างน้อยก็เสร็จออกมาสักทีนะครับแต่ว่าต่อให้คุณไม่เอาคุณก็ยังอยู่กับเขาอีกนะครับ2ปี
เออ อ่า ยังจับอะไรไม่ได้เลย
ครับคือถ้าเกิดพูดง่ายๆว่าถ้ารับเขาก็ยังอยู่ต่ออีกแป๊บหนึ่ง นะครับถ้าเกิดไม่รับเขาก็อยู่ต่อนานด้วย
เอางี้ ผมว่าอาจารย์กับผมเนี่ยที่พูดมาเนี่ยเห็นด้วยกันอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยร่างมาแล้วเนี่ยควรจะให้มีส่วนร่วมมากกว่านี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเปิดให้มีส่วนร่วมได้ทุกคนเข้ามานั่งคุยกันทุกคนมาแก้กันได้อีกรอบหนึ่งโดยที่ไม่เสียเวลาอันนี้ผมขออนุญาตย้ำอาจารย์อย่างนะ
ครับ ครับ
อย่าไปหลงกลว่ามามีส่วนร่วมเสร็จแล้วโรดแมพนี่ยาวออกไปอีกปี2ปีทำให้ไม่มีการเลือกตั้งและไม่คืนสู่ระบอบประชาธิปไตยไม่ได้
คือไม่เกี่ยวกับ การยืดเวลา
ผมคิดว่าในเดือน 2เดือนเนี่ย
บริหารเวลาให้ดีขึ้น
ในเดือน 2เดือนเนี่ยเอามามีส่วนร่วม
กว่านี้
เปิดประชาพิจารณ์ซะ
อืม
เสร็จแล้วกว่าจะพิมพ์ตั้งวันที่30พฤศจิกามีเวลาตั้งเยอะ
อ่ะโอเคครับ